รุนแรงสะสมมานานมดเผยอาการป่วยของเสนาลิง อาจดูเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรง แต่ก็ร้ายแรงมาก ทำเมียน้ำตาแตกป่วยรุนแรงสะสมมานาน มดภรรยาเผยอาการป่วยของเสนาลิง อาจจะดูเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรง แต่มันร้ายแรงมาก อัปเดตล่าสุดเพื่อนสนิทรุดเยี่ยม ทำเอาเมียตกใจน้ำตาแตกสามีต้องแอดมิดเลย มดอารยาภรรยาพิธีกรดังเสนาลิงสมเกียรติโพสต์คลิปสามีพร้อมเล่าเรื่องราวอาการป่วยว่าทำเอาหนูตกอกตกใจน้ำตาแตกเลยเวลา 5 ทุ่มวันเสาร์พี่ลิงก็บ่นว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกจะเป็นลมไปโรงพยาบาลกันเถอะ ฉันก็รีบเก็บของวิ่งไปเอารถมาพาลุงไปโรงพยาบาลอย่างด่วน หมอให้แอดมิดนอนห้อง ICU ฉันก็สติแตกรอบสองไม่รู้จะทำไง ญาติที่กรุงเทพก็ไม่มีหมอก็ไม่ให้นอนเฝ้า พรุ่งนี้ลูกก็มีแข่งกอล์ฟที่นครปฐมเอาไงดี รอจนหมอเฉพาะทางมาบอกอาการให้ได้สบายใจสักนิดก็กลับบ้านไปตอนตี 3เก็บของให้ลูกให้พี่ลิง เช้ามาก็อธิบายให้ลูกฟังและบอกให้นางไปแข่งกอล์ฟเองนะ พ่อจะรอรับถ้วยอยู่ที่โรงพยาบาล และนางก็บอกว่าจะทำให้ดีที่สุดแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูขอบคุณลูกมากจริงๆนะคะ ที่ช่วยทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด และเอารางวัลมาฝากพ่อจริงๆด้วย ส่วนอาการพี่ลิงเดี๋ยวตรวจละเอียดแล้วจะมาอัปเดตใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกความห่วงใยและกำลังใจจากทุกๆคนแทนพี่ลิงด้วยนะคะ1วันพันเหตุการณ์ล้านความรู้สึกไปเลยค่ะ ล่าสุดมดอารดาอัปเดตอาการสามีพร้อมเผย ภาพคนที่มาเยี่ยมด้วยว่าตอนนี้พี่ลิงอาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ ผลการตรวจออกมาแล้วเมื่อคืนพี่ลิงเป็นกรดไหลย้อนที่รุนแรงมากค่ะ เป็นอาการสะสมมานานมาก จนร่างกายไม่ไหว กรดได้ทำลายระบบกระเพาะอาหารทางเดินอาหารทางเดินหายใจ จนอักเสบจนแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกค่ะ อาจจะดูเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรง แต่มันก็ร้ายแรงมากนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานๆ รักษาไม่หายขาด ใครเป็นอยู่อย่าละเลยนะคะ ต้องรักษาให้หายนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ก็รักษาไปแบบทรมานหน่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยนะคะ มันมีความหมาย และเป็นรอยยิ้มในวันที่เจ็บปวดมากค่ะ นางดีใจมากจริงๆค่ะ คราวหลังไม่เอาแบบนี้แล้วนะ หนูตั้งตัวไม่ทัน ขอบคุณเด็กเอ็นทุกคนที่แวะมาสร้างความบันเทิงนะคะ ลิง มด นกยูง ค่ะท่านผู้ชมคะถึงอย่างไรก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่เสนาลิงนั้นผ่านพ้นมาได้นะคะ ถือเป็นอาการที่รุนแรงและน่าเป็นห่วงนะคะ อย่างไรก็ดีขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ขอให้ใส่ใจสุขภาพและรักษาให้หายอย่างจริงจังนะคะ ควรปล่อยให้นานจะเป็นผลไม่ดีกับสุขภาพของเราค่ะ อย่างไรขอเป็นกำลังใจให้กับเสนาลิงนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ